สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมาพบกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาว่างแนวทางรัฐบาลไทย เพราะว่าเซียนหนุ่มเพิ่นขอสัมภาษณ์ เพิ่นว่าเลขมาดามเข้า รัฐบาลไทยกับเข้าลาวกับไปพ่อแม่พี่น้องไปเมื่อทั้งสองอย่างเป็นจังใดมีผู้ใดโศกผู้ใดหมานกับดารามาดามบ่ใส่ละของมาดามล็อกจิกเอาไว้ใส่เพิ่นส่งตัวแทนมาเด้อค่ะเด้อ เป็นได้ไหนพ่อแม่พี่น้องสวยคือคนบ่ตัวเลขแนวทางสวยคือคนบ่
สวยหรู
เข้าแล้วเด้เข้าแล้วเป็นได้ล็อกจิกหมานบ่เจ้า
หมานหมาน
<laughs> หมานหมานว่าซั่นล็อกจิกว่าเพิ่นว่าหมานหมานว่าซั่นมื้อนี้สิแจกสูตรพร้อมพ่อแม่พี่น้อง เอาให้หมดเปลือกเลยตั้งแต่เฮ็ดช่องมายังไม่เคยแจกสูตรนะคะ
สดสดเลยบ่
สดๆเลยค่ะมื้อนี้
อืม
แจกให้เซียนหนุ่ม เพราะว่ายังบ่เคยแจกสูตรวันนี้มาดูมาตามกันไปเลยแบบสดๆว่าสูตรแบบใดเข้าจังใดไปจังใดมาจังใดอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องช่องของมาดามคำนวณแล้วก็ ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ อ่ะดีใจกับเซียนหนุ่มเนาะแฟนคลับเซียนหนุ่มมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามทางช่องเซียนหนุ่มนะคะ ทางช่องของมาดามคำนวณเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสู่ผู้สู่คนเอามาเบิ่งนำกันไปสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องว่า ดีใจกับเลขที่เข้าเนาะ นี่ที่คือสูตรมาดามเคย คำนวณ กะสิเบิ่งบ่เห็นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สูตรที่มาดามคำนวณมาตลอด มีทั้งดับและไม่ดับนะคะ มีทั้งสูตรดับและสูตรบ่ดับแต่ว่าก็บ่เคยเอาให้แล้วก็บ่เคยปล่อย วันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เติมซ่องให้เซียนหนุ่มลูกไส้โกกท่านขุนเป็นจังไดท่านขุนค่ะคือว่าคือบ่ส่งเสียงในท่านขุนท่านขุนขี้อาย
ท่าน ท่านคุณขี้อาย ไปทงยังบ่กลับ
<laughs> ส่งตัวแทนมาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่กลับมุมเลยเด้อ
ไปทงยัง ค่ะ
มื้อนี้ได้อัน ได้อันผู้มาจัดการบริหารให้แล้ว ผู้ที่อยู่หลังไม่มาตลอด ก็คือล็อกกี้พารวย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของดารามาดาม ในการทำงานแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเปิดช่องแล้วเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาให้มาดามดอก
ว่านี่น้อยใจอยู่บ่นี่
<laughs>
บ่มีเวลาให้
เพิ่นบ่มีเวลามา ให้มาดามดอกเดียวนี่เพิ่นเปิดช่องแล้วเพิ่นเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเลยอยากได้เพิ่นเลยพากันมาอัดจัดให้อยากได้จัดไปเว้ยพี่น้องมาเบิ่ง
ไปเบิ่งกันเลยมาเบิ่งไปเลย
ยาวๆไปนำกัน
ดูด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะ
เอ่อ ปากกาเล็กเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคือมีแต่สีแดงเนาะ เอ่อรัฐบาลไทยออกตัวไหนล็อกกิ๊กพารวย
เก้าเก้าสี่แปดหกห้า
เก้าเก้าสี่
บนเนาะ ล่างออกหกสาม
แปดหก ห้า อ่ะ เก้าเก้าสี่แปดหกห้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาดามสิคำนวณให้แบบ สดๆร้อนๆไปน้ำกันอ่ะ ผู้ใด อยากทำสูตรทำตามลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าจะเป็นยังไง ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ นี่จะเป็นสูตรเพิ่งแจกครั้งแรกตั้งพาเทศมาหาหกปีแล้วพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยค่ะรัฐบาลไทย จังซี่ล่ะคืนแน่อยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ คืนแน่อยู่คืนอยู่ ดูสูตรไปด้วยกันสี่สูตรนี่ตัวใดจะมาตรงกันหลายที่สุด ก็จะเอาตัวนั้นเนาะ
นี่สี่สูตรบ่มาดาม
แมนสี่สูตรค่ะ ถามได้นะคะ อยากถามอะไรถามได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง กำลังง่วงพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกเลยเป็นสีตื้นๆแน่จากหน่อย
สดนะเนี่ยสด
สดเกิน
สดเกิน
โอเค วันนี้ก็สิเป็นแมนโอเคมาแล้วพ่อแม่พี่น้องกำลังไหลลื่นแล้วสมองกำลังมาแล้ว เมื่อนี้ดีใจอยู่เลขเขาเลขปังเล่าพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมากับเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เขาทั้งไทยเขาทั้งลาว
แมนเขา สูตรสูตรสูตรนี้ คิดแล้วโทษโทษโทษขอโทษขออภัย
บ่ผิดบ่แม่นมาดาม เอฟ ซี ก็สิว่าจั่งซี้แม่นบ่
บ่ผิดบ่แม่นมาดามว่าซั่น เอ่อ แป๊บนึงนะคะ อ่า สาม Oh yes come on come on my idea ตัวนี้พ่อแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วบัดมาแล้ว อันนี้สิมาเบิ่งว่า ตัวใดสิมาส้นกันหลายที่สุด ล็อกเค้กเห็นมีตัวใดแน่มีแปดจากตัวหนึ่งสอง
แปดสี่แปดสี่ตัว
เอ่อเราไม่ต้องนับตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งสี่สูตรเนี่ย
อ๋อ
มาแค่สามตัวแม่นปะ สามสามมาสองอันไหนที่เยอะที่สุด มีแปดมีหก มีมีแปดนะคะแปดมาสามสูตร แปดมาสามสูตรแม่นบ่หนึ่งสองสามหกค่ะหกมา สี่สูตรเด่นหกมากกว่าแปด เด่นหกค่ะเด่นหกแล้ว เจ็ดมาสองห้ามาสองสี่ มาสองแม่นบ่ ศูนย์ล่ะศูนย์กับมาสี่ตัว ขอโทษขออภัยเห็นแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องหกกับศูนย์นะคะตัวเด่นรอง รองคือหกค่ะ ไปรองคือแปดค่ะแปดมาสามตัว ตัวรองคือแปดสี่ล่ะ สี่มาสอง ห้ามาสาม เอาเลขหาเป็นเลขแปดบ่ผิดก็อยู่บ่ได้อีหลีพ่อแม่พี่น้อง สองมาเท่าไหร่มาหนึ่งหนึ่งมาเท่าไหร่มาหนึ่งใช่ไหม อ่ะ สองมาหนึ่งมาหนึ่งนี่แค่นี้เลยเนาะ หนึ่ง ใช่มีแค่นี้ค่ะ เด่นที่หกรองศูนย์บานนี้ที่ตัวดับได้บัดนี้ ดับหนึ่งล่างค่ะ ดับหนึ่งล่าง เอาล่างออกอย่าง
ล่างออกหกสาม
<laughs> ขอโทษขออภัย ล่างดับเก้าค่ะ ล่างดับเก้าบนดับ บนดับหกพ่อแม่พี่น้อง เด่นโซนดับเด้อนี่เด้อ เด่นโซนดับ มาล่างได้ หกนี่มาล่างได้พ่อแม่พี่น้อง
หกนี้มาล่าง
แม่นจ้ะเพราะว่าเด่นโซนดับ แล้วศูนย์เป็นตัวเด่นที่สุดใน วงการ มาบาดนี้มาดามจะจับคู่ให้เป็นได้ไหมพ่อแม่พี่น้องคือบ่ จับคู่สดๆไปเลย ลืมเขียนไว้ก่อนแม่พ่อพี่น้องบัดสิโดนทนเนาะ เอาเบิ่งไปน้ำกันยาวๆนี่ล่ะ มาดามคำนวณ ไทย วิ่งบนล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ หกกับศูนย์เอาตัวเด่นมาเป็นตัววิ่ง ถ้าผู้ใดอยากติดล่างคือหกนะคะแต่ศูนย์ติดได้ทุกตัวถ้าจับคู่ อันมาดามเป็นคนที่ว่าเลขออกแล้วว่าเอาเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดชอบก็จัดไปได้นี่เด้อ
คันออกไปซ้ำเอาออกไปแล้วจะบ่ซ้ำมา
แม่นจ้ะเพราะว่ามาดามมาดามสิบ่เอา เอ่อห้ากับหกบ่เอามาเนาะค่ะเนาะตัดห้าไปแต่เอามาใส่กับศูนย์ได้เด้อค่ะเด้อ เอามาใส่กับศูนย์เป็นหกก็เป็นบนก็ได้นะคะจับคู่ก็จะเป็น เป็นล่างเด้อค่ะเด้อเอาเน้นไปที่ล่างนะคะหกเน้นไปที่ล่าง หกเน้นไปที่ล่าง จับคู่ให้หกหางพ่อแม่พี่น้อง
เด่นหกกับศูนย์
เป็นหกกับศูนย์ แต่ว่าสองสองกับแปดกับหนึ่งเนี่ยเอาอันใดดีที่สุด พี่น้องว่า งวดว่างหันว่ามักมักหนึ่งแต่บ่มา เอาหกหนึ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องค่ะ สามตัวเนาะค่ะเนาะสามตัวหนึ่ง หนึ่งหกสี่ หนึ่ง ศูนย์ห้า อันผู้ใดมักสองมักห้ามักแปดก็ใส่กันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันมาดามคิดว่าล็อกกิ๊กสิมักคู่นี้ล่ะ เพราะว่าเลขรถเพิ่น แม่นบ่ล็อกกิ๊กพารวย
แม่นค่ะแม่น
นี่เลขรถเพิ่นเด้อค่ะเด้อทะเบียนรถเพิ่น
แปดศูนย์สี่
สี่ศูนย์ไม่มานานแล้วนะไม่แน่เนาะอ่ะชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้อง เอาวันที่เท่าใดล่ะล็อกกิ๊ก
หนึ่ง
หนึ่งเดือน
หนึ่งกันยา
หนึ่งเดือนเก้าเนาะ
หนึ่งเดือนเก้า หนึ่งกันยายน
ชอบก็จัดได้ค่ะเด้อขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเอาวงกลมให้ถือใจล็อกจิกไปเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาดามเลขรถมาดามเด้อตัวนี้ เลขรถมาดามเด้อในตัวนี้ ก็นี่เป็นของแถมไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของดารามาดามเน้นที่ศูนย์ค่ะ ศูนย์ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แคปหน้าจอ
ชัดไหม
แคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตาม ชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่าน งามบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะมีตัวใดมักนำบ่ มีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบก็คอมเมนต์มาเด้อกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลช่วงนี้กำลังฮอตพ่อแม่พี่น้องค่ะมาดามกำลังฮอต <laughs> ร้อนสุดๆค่ะเพราะว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยลาวบ่ธรรมดาลาวสตาร์ลาวสามัคคี กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นช่อง ของเซียนหนุ่มบ่ว่าสิเป็นช่องของมาดามคำนวณ Channel กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ได้ไปรัฐบาลไทยอีกนะคะ สวัสดีค่ะกราบขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนค่ะ